สีไพ่นี่เฮากันยางมาโดนละเด้ มึงพอสิหูไปว่าบักผู้ชงมันอยู่ไสของมันเนี่ย
กูก็บ่รู้คือกันน่ะ ฮู้แต่ว่า กูจะต้องตามหาผู้ชงให้จนพ้อ กูบ่อยากมีหยังค้างคาใจอีกต่อไปแล้ว
แล้วลางเทื่อบักผู้ชงมันอยู่กับมหาขี้ตาล่ะ
ก็คงจะเป็นแบบนั้นล่ะ เพราะชีวิตนี่ของผู้ชงน่ะบ่เหลือไผอีกแล้ว นอกจากท่านมหาคีตา
อ๋อ ซัมพ่อมันเสียใจคักเนาะที่หัวมึงสิถิ่มมันไป เพราะว่าชีวิตมันบ่เหลือไผแล้วนี่เอง แต่ว่า เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วมันก็ตาเหลือโตนเนาะ ที่มันยอมเฮ็ดทุกอย่างขนาดเนี่ย มันก็แค่คงต้องการความอบอุ่นจากไผสักคนน่ะ
อืม
เออ สีไพ่ มึงลืมไปแล้วติว่ามึงมีหิ่งห้อยวิเศษเด้ มึงคือบ่เอามาใส่กับบักผู้ชงอ่านใจมันเบิ่งว่ามันอยู่ไสตอนเนี่ย
เออว่ะกูลืมไปเลย หิ่งห้อยวิเศษ ตอนนี้เฮาอยากรู้ว่าผู้ชงอยู่ไส แล้วผู้ชงกำลังคิดอีหยังอยู่ ซอยบอกเฮาแหน่ได้บ่
ตอนนี้ เรากำลังคิดฮอดศรีไพร จนสุดหัวใจของเราเลยล่ะ เราบ่รู้ว่าชีวิตของเรา สิอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปเพื่ออิหยัง คันบ่มีศรีไพร ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราอยากเห็นหน้าศรีไพรส่ำใด แต่มันคงบ่มีโอกาสแล้วล่ะ เพราะศรีไพรบ่ต้องการเราอีกแล้ว
บักผู้ชง
ท่านมหาขี้ตากลับมาแล้ว ท่านปลอดภัยดีแม่นบ่
คนอย่างกู มันสิมีผู้ใดเฮ็ดอันตรายกูได้วะ
ข่อยดีใจที่สุดเลยล่ะ ที่ท่านมหากลับมา ว่าแต่ ท่านมหาไปไสมา
กูก็ไปตามเอาหวานเสน่ห์จันทร์ กับบักมหาเทว่ามา และตอนนี้ กูก็ได้มาครอบครองแล้ว
ท่านมหาขี้ตาได้ครอบครองหวานเสน่ห์จันทร์แล้ว มันเป็นไปได้จังใด ท่านเฮ็ดวิธีใด คือสามารถแย่งหวานเสน่ห์จันทร์มาจากท่านเทวาได้
<laughs> กับกูฉลาดไง บักมหาเทว่านะ มันโง่ที่สิตาย แล้วเป็นหยัง กูสิเอามาบ่ได้
แต่ มันมีคำสาปบ่แม่นบ่ท่าน คนที่มีบุญเท่านั้น ที่สามารถครอบครองหวานเสน่ห์จันทร์ได้
บักผู้จง มึงกำลังว่ากู บ่มีบุญบารมีติฮะ
มันเหมือนแบบนั้นท่าน
มึงจำใส่กะโหลกบางๆของมึงไว้เด้อ ว่ากูนี่ล่ะ คือคนที่มีบุญบารมีสูงที่สุดในปัตตภีนี่แล้ว บองสัน หวานเสน่ห์จันทร์มันบ่มาอยู่ในมือของกูดอกเว้ย
เฮ้ยซอมซอน นั่นมันผู้ชงกับบักมหาขี้ตาตอนนั้น
แล้วบักมหาขี้ตามันหายไปไสมาวะ มึงว่า มันสองคนกำลังสิเฮ็ดหยังกันน่ะ
ในตอนนี้ ท่านก็ได้ครอบครองหวานเสน่ห์จันทร์แล้ว ก็แสดงว่า ท่านก็สามารถซอยข่อยเฮ็ดพิธีให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้มันลุ่มหลงข่อยแต่เพียงผู้เดียวได้แล้วแม่นบ่
ไร้สาระ เป็นหยังกูต้องไปซอยมึง มีแต่มึงอ่ะล่ะต้องซอยกูต่อไป
ท่านมหา ไสตอนแรกท่านบอกว่าถ้าเกิดได้หวานเสน่ห์จันทร์มาแล้ว ท่านที่ซอยข่อยเป็นคนแรก
มึงโง่ อำนาจมันอยู่ในมือกูขนาดนี้แล้ว กูสิไปเสียเวลากับเรื่องไร้สาระของมึงเฮ็ดหยัง ตอนนี้สิ่งที่กูต้องเฮ็ดนะ ก็คือเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ทุกคนบนโลกใบนี้ จะต้องตกเป็นบริวารของกูแต่เพียงผู้เดียว ผู้ใดที่มันคิดต่าง หรือกระด้างกระเดือกกับกู มันผู้นั้น จะต้องถือกำจัดให้สิ้นซาก
นี่มันกำลังคิดจะเฮ็ดหยังของมันกันแน่วะ
บ่รู้ว่ะ แต่กูว่าที่แน่ๆบ่แม่นเรื่องดีแน่นอน เฮาฟ้าวไปหาท่านมหาเทวามาจัดการพวกมันดีกว่าป่ะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเฮาฟังมันก่อน
ท่านมหาขี้ตา ท่านคิดสิอีหยัง
ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ที่จะเกิดขึ้นใน2 มื้อข้างหน้า มันเป็นมือที่เหมาะที่สุด ที่กูสิเฮ็ดพิธีแผ่บารมีมนต์ดำให้มันกระจาย ปกครองทั่วทั้งโลกได้ไวที่สุด แล้วกูที่ใส่หวานเสน่ห์จันทร์เฮ็ดให้มันสำเร็จ แล้วทุกคนบนโลกใบนี้ สิตกเป็นบริวารของกูแต่เพียงผู้เดียว สิบ่มีไผ สามารถต้านทานอำนาจของกูได้อีก เพราะฉะนั้นมึงบักผู้ชง มึงไปเตรียมพิธีให้มันเรียบร้อยมึงเข้าใจบ่
ครับท่านมหา
แย่แล้ว บักมหาขี้ตามันกำลังจะเหตุการณ์ใหญ่ ถ้าพิธีนี้สำเร็จขึ้นมาน่ะพวกเขาทุกคนต้องตกเป็นทาสบริวารของมันตลอดไป
แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีอ่ะ
มีแค่ท่านมหาเทวาคนเดียว ที่ยับยั้งแผนการซั่วๆของมันได้ ข้าสัน มึงเฝ้าไปบอกท่านมหาเทวากับตามามาเลยดีกว่า ถ้าคืนเฮาชักชาอยู่แบบนี้นะมันสิบ่ทันการ
แล้วมึงล่ะ
เดี๋ยวกูจะไปทวงเวลามันไว้ อย่างหน่อยนะ ผู้ชงคงจะบ่ปล่อยกูเป็นหยังไปดอก
แต่ว่ามันสิดีอีหลีติมึง มันบ่ปลอดภัยเด้
มึงเสือกูโลด ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เฮาจะต้องเฮ็ดหยังดีๆเพื่อโลกใบนี้แน่ ที่ผ่านมานะ เฮามีแต่เฮ็ดเพื่อเจ้าของมาตลอดเลย ต่อจากนี้ไปนะ กูสิบ่ยอมให้บักขี้ตามันได้ตามสิ่งที่มันต้องการอีกต่อไป
อืม คัซั้นมึงก็ระวังโตดีๆเด้อ
อืม <coughs>
สีไพ
อ้าว มื้อนี้มันมื้ออีหยัง คือมีแต่เรื่องบังเอิญให้คนรู้จักว่าพ้อหน้ากันแท้
สีไพ มาหยังนี่
สีไพ่กับมหาผู้ชงนั่นล่ะ ตอนนี้นะ สีไพ่ฮูแล้ว ว่าไผคือคนสำคัญที่สุดของหัวใจสีไพ่
สีไพ
ที่ผ่านมา สีไพ่มีแต่ความโลภ จนลืมนึกถึงความรู้สึกของผู้ชง สีไพ่และอยากจะขอให้เฮากลับมาเริ่มต้นใหม่นำกันได้บ่
เอาตรงๆบ่สีไพ เฮาบ่เคยโกรธหรือเกลียดสีไพตั้งแต่แรกเลย บ่แม้แต่นิดเดียว ในหัวใจของเฮา ยังฮักสีไพอยู่เต็มหัวใจ
อีหลีติผู้ชง
พวกมึงสิจริงจังอย่างกับความรัก มันบ่มีอยู่จริงดอก มึงมากก็ดีแล้วอีสีไพ่ กูมีเรื่องอยากให้มึงซอย
หืม ท่านมหาขี้ตามีหยังจะให้สีไพ่ซอยบ่ ท่านบอกสีไพ่มาได้เลยเด้อ สีไพ่เต็มใจซอย
ในมือบูชายัน แผ่บารมีมนต์ดำ มันต้องใส่หญิงสาวบริสุทธิ์ เพื่อเป็นเครื่องบูชายัน แล้วมึงอีสีไพ่ มึงน่ะเหมาะสมที่สุดแล้ว
ฮะ บูชายัน แล้วแบบนี้ สีไพ่ต้องตายที่ท่านมหา
มันก็ต้องเป็นทั้งสันตัว
ฮะ อีสีไพ มึงซวยแล้ว
ท่านมหาขี้ตา ถ้าจะให้สีไพ่ซอยเรื่องนั่นน่ะ สีไพ่คงจะซอยท่านบ่ได้ดอก
กูบ่ได้ให้มึงมาออกความคิดเห็น มึงมีทางเลือกทางเดียว นั่นก็คือเหตุตามกูเท่านั้น
ผู้ชง ซอยสีไพ่ในเด้อสีไพ่บ่ท่านได้อยากตาย
<laughs> น้ำหนาบักผู้ชงนั่นบ่ มันสิไปสอยอย่างมึงได้สีไพ ถ้าขนาดโตมันเอง มันยังเอาโตบ่รอดอยู่ มึงคงสิรู้โตดีอยู่แล้ว ว่าถ้าต่อก่อนกับกู มันสิเป็นแบบไหน ขนาดบักมหาเทว่า กูยังจัดการมาแล้ว แล้วพวกมึงคิดดิ ว่าพวกมึงสิต่อก่อนกูได้
สีไพ เฮาบ่มีทางเลือกแล้ว ต่อให้เฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด เฮาก็มีทางเลือกเดียว
คือต้องตาย
บ่มีทาง สีไพ่จะบ่ยอมตกเป็นเครื่องมือของคนซั่วๆแบบมันเด็ดขาด บักมหาขี้ตาถ้ากูจะต้องตายนะกูขอตายแบบสมศักดิ์ศรีดีกว่า ที่จะต้องตกเป็นเหยื่อเพื่อให้คนแบบมึงมาหยิ่งใหญ่ในปัตตภีนี่
ข้าสั่น มึงคือสิตายสมใจแล้ว
เดี๋ยวก็ท่านมหา โปรดไว้ชีวิตสีไพ่ สีไพ่ก็เป็นคนดี โปรดท่านมหาเมตตาสีไพ่จะคนได้บ่ ถือว่าคอยขอร้องล่ะ เมตตาสีไพ่ซะ ให้คอยตอบแทนนั้นก็ได้ท่านมหาบอกมาเลย
ผู้ชง มาต้องไปขอร้องมัน คนสัวๆแบบมันน่ะบ่มีเมตตาต่อไผดอก น้ำหนาจากมันน่ะก็มีดีแค่ใส่อำนาจบังคับข่มขู่คนอื่นให้ยอมก้มหัวให้มันนั่นล่ะ คนแบบมันน่ะบ่มีทางเทียบชั้นท่านมหาเทวาได้เลยบ่ว่าสิจักภพจักศาสตร์ก็เทียบชั้นเพิ่นบ่ได้เลย
อีสีไพ มึงกล้าเอากูไปเปรียบเทียบกับบักมหาเทวา กูสิบอกอิหยังมึงให้เด้อ คนอย่างกู บ่มีผู้ใดกล้าปากดีนำ มึงตายซะ
สีไพ่ สีไพ่
ผู้ชม ซอยสิมัน
สีไพ่
บักผุดชง มึงเศร้าพำเพอกับมันได้แล้ว แม่งยิ่งบ่ได้มีคนเดียวในโลก ไป มึงเฝ้าไปเตรียมวิธีให้กูให้มันแล้วหุ่นไป
บักขี้ตา มึงฆ่าคนที่กูหักตายไปตาตากู มึงยังมีหนามาใส่กูอยู่ติ มึงมันโหดเหี้ยมอำมหิต มึงมันโหดเป็นคนบักซัว
เอา หรือมึงอยากลองดีกับกูบักผู้ชง มึงก็เห็นแล้วว่าแม่นติ ว่าคนนี่มันต่อต้านกูนะ จุดจบมันเป็นไหน หรือว่ามึงอยากตายตามมันไป
มึงคิดว่ากูญาติมึงติ ชีวิตกูเนี่ย ขาดสีไพ่ไป กับบุเรือยังแล้ว กูจะขอสู้กับมึง เพื่อแก้แค้นไอ้คนที่กูหักก็แล้วกัน
<laughs> มึงคิดอีหลีติ ว่าสิเอาดาบเล่มนี้มาสู้กู มึงคิดได้ยังไงวะดาบเล่มเนี่ย กูเป็นคนปลุกเสกมาเอง แล้วมึงคิดยังไงว่าสิเอาชนะกูได้
ถึงกูชนะมึงบ่ได้ แต่กูจะขอสู้กับมึงอย่างสมศักดิ์ศรี ถึงกูจะตาย กูก็บ่เสียดาย
ดี จักสั่นมึงกับเขามาเลย